นี่ครับก้อยกุ้ง
เจ้าก็เอา
ตำรวจเล่นไพ่อนามัยกินก้อยปลาเข้ามา
ตองแตง ตองแตง
ฮะ เข้าวางสั่ง
ไม่ต้อยสดจักบาทกันน่ะ
เนี่ยมีสองหมอ
ดูครับคำนี้เน้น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 ครับเน้นเน้น
หมอเสียง
เน้น งัดผักเข้าไปครับโอ้โห
กายว่าบาทเลย
นี่ครับผักเป็นขบวนเลยครับ นี
คักว่าบาทเลย่เจ้า เสียตอนนี้เขาไปอีกนะแม่ล่ะ
ตองแตง ตองแตง
ขาเสื้อมัน
เป็นไงครับกำลังยางเลยน้องแนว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 
โอ้ยกูขี้เดียดผมงอกเลย
มึงแห่งครับ
ไปไหนครับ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 ปึ๊บ
อะไรครับ
ปึ๊บปึ๊บ รสชาติรสชาติแน่บ่เข้าปากอีกเทียวเว้ย
มาบอก
พักเมกบ่มีไผ
อัพก็ให้
นี่น้อยอยู่บ่แก
ไปเลยครับแจ๋วปะโอ้โหเยี่ยมเลยครับ
สุดยอดครับ
มาเตะมาเตะ
บ่าวเฒ่าเดี๋ยวลอง
มาเตะ
บ่าวเฒ่า
เอา
เอาเห็นมันหนักกูเบาเท่าอีกวันเนี่ย
มันผสม ใส่เบิ้งนี่
แม่นี่ดี
มันก็ได้พอบ้างเนี่ยเอา
ใบกระโดนนะครับที่แก่
ตรงใจแบ็คกระโดดนั่นบ่พอเนาะ
งานที่แก่ๆจักหน่อยนี่ครับ
อ๋อบักกระโดดแก่ๆนิดนึงเนาะเอาดึงเข้าไปครับ
งาน
เอาเฮ
เน่าเน่า
้
เน่า
ย
มันจะเฟียดเอา
แจ๋วเลย
ปลาของเน่า เอาดิ
โอ้ยผัก
ของเน่า
จากธรรมชาติจากท้องนา เงียบเข้าไป
นี่ว่ายังล่ะเกี๊ยวพ่วงมันเกี๊ยวพ่วงกับพวกนั้น
บักขานอนเบิ่งกันบัด
เกี๊ยวพ่วง
อย่าหันหลังใส่กันเด้อติ
ไปหาไป
โอ้ยปักกระโดนมันบ่จักว่าผู้เฒ่ากินบ่เนาะ
บ่แม่นมันมีสอง
ตั้งบ่ใบเหลืองๆผมไม่ว่า
มันมีสองรุ่นให้นี่รุ่นไม่ตัวกับเสียงนี่เออ
บ่ กินอยู่
โอ้ยสดคักขนาดเลยครับเบิ่งพี่น้องเลยคุณนะเต้นแนวแนวออกจากจานกับปานนั่น
ปลามาให้
มาพูดแบบนี้ครับต้องโรยมะนาวก่อนว่าซั่น ให้ผ่านต่อยจัดเข้าไปหนึ่งดอกครับอัพเข้าไปให้ครับเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราจะปากครับ
โอ้ ย
บ่เคยพ่อเขาเนาะ
ว้าย
บ่เคยพ่อเขาเนาะ
แก้วเลยมันน่ะ
เอา
บ่เคยพ่อเขาเนาะที่ มันเต้นกับรวบรัดนะแม่ เอาปาก
เอาหนวดเฮ้ยหนวดกุ้งก็ไปขึ้นพุ่น
มันดีดออกก่อนให้มันดีดออกก่อนมัน
บ่แม่นหัวผมตอนนั้น
บ่ที่นึกว่าหนวดกุ้ง
ผมต้องงอกซื่อๆ
บ้าบักพริกที่เผ็ดบ่เผ็ดไข่อยู่
เอามาใส่อีกเนี่ย
พริกบ่ เดี๋ยวกับปุ๊บมาตั้งขางเนาะ
คักขนาดครับคุณโอ้ยใบไม้กับปลอดสารผมมีแต่แม่งกิน
การเลยเว้ย
โอ้ยกินกับ
โอ
สาวสูง้เนาะไปบ่ปลอดสารจังได
ยงามเลย
อันนั้นไม่จัดต้น
ใบยังก็กินโลด
ใบไม้เขี้ยวจนเขี้ยวเอี้ยง
ใบนั้นก็เสียได้ใบส้มผู
กินต้องแตงต้องแตง
นี่มันยังบ่น่ะ
ห่อครับห่อเมียงห่อ
มันจังบ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นจอกกับตัว
เมียง
มันบ่ฝาดบ่
หรือเอาไป
เอ้เฮ็ดสิ
เฮ็ดจังได
นี่
เอาจังซี่ก็ได้คือเก่า
นี่เอาแซงสิห่อเลย
ห่อเมียงไปเลยครับมับเขาให้ แจ๋วเหมือนเดิม
แก้วมาบ่แล้วเต้
โอ้
แก้วมาให้นะจักอันนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปกินอยู่ทงเด้อบาดนี่เด้อ
ทางมันบ่
โอ้อยากกุ้งน่า
โอ้เต้นหนีหมดละบาด
มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนมื้อนี้ครับพุ่นน่ะออกไปพุ่นดินอนเด่นแนวเหนียวอยู่พุ่นโอ้
เต้นหนีเบิดละ
ยมาพุ่นมาเหลือเดี๋ยววะ เอาเบิ่งคำสุดท้ายของเพิ่นพุ่นน่ะเต้นออกจากจานว่า วับก็ให้เฮ้
แห้งแห้ง
ย
คักว่า เดี๋ยวเป็นจอกเนี่ยเหลือมันจะมาเต้น
อ้าวครับมื้อหน้าสิพาไปกินเอียนเด้อบาดนี้เด้อมื้อนี้กินกุ้งเต้นซะก่อน
ตักออกมา ตักจังซั่นมันว่า
เมืองบ่มีหัวบัวบ่
<laughs>